สวัสดีครับผมมาเจอกับโอ สายลุยอีกครั้งครับผมมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมนี่ครับ ผ่านทางมาแวะกินไก่วิเชียรบุรีร้านนี้เขาบอกอร่อยครับผม นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ครับนี่จะเป็นรอบๆวิวด้านข้างของไก่วิเชียรครับผม นี่ครับ ไก่วิเชียร ตัวจักบาทครับนี่ ฮะ นี่ครับ
มา มากันเนาะ
มาด้วยกัน
เพิ่นสั่งแล้วครับ
สั่งแล้วเนาะ
นี่เฮ็ดให้แล้ว
อ๋อ นี่ครับนี่สั่งตัวนี้ครับนี่ โอ้ ตอนยังใหญ่ครับนี่ เป็นไม้เป็นไม้ครับนี่ ไก่วิเชียร นี่ครับอยู่ติดกับถนนใหญ่ครับผม นี่ครับ วิวด้านข้าง นี่ครับผมเดี๋ยวไปดูในร้านกันครับ นี่ครับผม นี่ครับเมนูข้าวกลางวัน ไก่ครับอันนี้ไก่วิเชียร นี่โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตานากินนี่ครับนี่ แล้วก็นี่ครับส้มตำ แล้วก็อันนี้ลาบครับนี่ครับ โอ้ยหนาแซ่บแท้ข้าวเหนียวครับนี่ กินข้าวเหนียว เป็นตาแซ่บหลายครับนี่ นี่ครับ กินด้วยกินคำใหญ่ๆด้วย กินคำใหญ่ๆด้วย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บกินด้วย
ชาติได้
เด่นซ่าน้ำลายหกเลย <laughs>
เดี๋ยวเด้ออันนี้ตาฉันมั่งแล้วอาจิบ่ทาย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับนี่ นี่ครับ ข้าวเที่ยง แวะกินข้าวเที่ยง ข้าวเหนียวนี่ครับ มาเด้อพี่น้อง
รีวิวหน้าร้าน
กินข้าวกันครับผมนี่ครับ นี่ครับส้มตำครับอร่อยอร่อยครับโอ้โหสุดแซ่บครับผม มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันครับผม เชิญท่านผู้ชมมานะครับใครสนใจมาเลยครับผม แซ่บหลายนี่ครับสายบัว สุดยอดแซ่บครับ โอ้โห นี่ครับส้มตำคำใหญ่ๆเลยครับแซ่บจริงๆครับน้ำปลาร้าเขาอร่อย โอ้แซ่บหลาย นี่ครับนี่ครับ ท่านไปทำอะไรผักชีโดชีเดอยู่นะ กินสักที อร่อยทุกอย่างครับผมนี่ครับลาบ มาเด้อ นี่ครับลาบ โอ้ สุดยอด ชิมไก่ก่อนครับ มาเด้อ ท่านผู้ชม นี่ครับ ไก่ก็แซ่บหลาย ชิมก่อนครับผม โอ้ยแซ่บ อร่อยครับอร่อย นะครับ ขออีกสักคำ อร่อยหลายครับผม แซ่บเวอร์จริงๆ หิวเลย อร่อยจริงๆ นี่ครับดูข้างๆคนข้างๆครับผม ไม่ค่อยกล้าจับกันเท่าไหร่ครับนี่ครับ จับแบบผู้ดีหน่อยครับผม นี่ครับ อร่อยบอ นี่ครับข้างๆทางอร่อยครับอาหารแซ่บ ขออีกคำครับผม อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆ ขอข้าวเหนียวอีกสักคำหนึ่งเอ้ย แซ่บเวอร์ นี่ครับเป็นไก่วิเชียรครับผม ฝากติดตามคลิปโอสายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ขอแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ